ไปบ่เป็นหยัง เอมสิพายกาแฟกระป๋อง ที่บ่มีผู้ใดว่าขายบ่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงที่น่าฮักทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้คึดฮอดพี่น้องเฮานะครับเลยเข้ามาเว้ามาจานะครับ มาทักทายเป็นไดน้อนะครับ ช่วงยามแลงแบบนี้ได้หยังกินแลงนะครับ เพิ่งกลับมาจากถ่ายละครนะครับ บ่ทันได้สระฮอดผมครับพี่น้องนะครับ มาทักทายพี่น้อง แล้วก็มาส่งข่าวพี่น้องเฮานะครับ มื้ออื่นช่วงเวลาประมาณสัก 6 โมงแลงนะครับ ก็สิมีการไลฟ์สดในเรื่องราวของเอากาแฟสุขภาพมาฝากพี่น้องเฮานะครับ ไผ่คอฟฟี่นะครับ แล้วก็สิมาฮ้องเพลงสู่พี่น้องเฮาฟังนำนะครับ 6 โมงเย็นนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมมาเจอกันนะครับ 6 โมงแลงมื้ออื่นเฮาพ้อกันนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาทักทายส่งข่าวพี่น้องเฮาซะก่อนนะครับ ทักทาย สวัสดีครับ ชีวิตต้องสู้ครับ สวัสดีคุณนุ้ยนะครับ คุณลลพัฒน์นะครับ คุณพัฒมาแม่นบ่ครับ คุณวรินทร์นะครับ คุณวรินทร์ น้องหลาจอมนะครับ คุณหนูนา คุณจิรายุ คุณจีจ้านะครับ แล้วก็คุณแคทนะครับ คุณจงรักนะครับ ทักทายเด้อนะครับ คุณอิหยังเนาะครับ อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ คุณสุภาครับ คุณเชียน ความรักครั้งสุดท้ายนะครับ คุณเขื่อนแก้ว คุณชุมพรนะครับ คุณพิกุลนะครับ แล้วแต่วาสนาสิพาไปนะครับ หรือว่าคุณกบนะครับ คุณณัตยา คุณตองบ่ครับ แม่นบ่ครับ คุณนุสรานะครับ คุณสำเภา คุณจุรารัตน์นะครับ ทักทายทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับ ได้หยังกินแลงครับ ส่งข่าวมาบอกกันแน่นะครับ โบกมือทักทายนะครับ ทุกๆคน มาแต่ถ่ายละครครับ ฝากพี่น้องในเด้อนะครับ ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว น่าสิออนแอร์ช่วงประมาณเดือนกุมภานะครับ เดือนกุมภานี่น่าสิออนแอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็พยายามเร่งถ่ายนะครับ เมื่อยนะครับ วันนี้เหนื่อยมากนะครับ แต่ก็คึดฮอดพี่น้องเฮาก็เลยมาทักทายในช่วงยามมื้อแลง คนในความลับเป็นไดแน่นอนนะครับ ให้โตอ้ายเป็นไผก็ได้ ในความลับ เป็นคนที่เขาบ่ฮู้จัก ให้เขาเข้าใจบ่แม่นของฮักของเธอ ฝากไว้ในเด้อนะครับเข้าไปเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับสวัสดีคุณปราณีด้วยนะครับ คุณหนูแอนนะครับคุณสมพรคุณจุไรคือถอดทุกคน ดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ โควิด -19 ก็ยังอยู่ นะครับแต่ที่มีโอไมครอนมีอันนั้นอันนี้อีกพี่น้องเฮาก็ดูแลสุขภาพหน่อยก็แล้วกัน ขึ้นหน่อยพี่น้องเฮา นะครับวันที่5ก็จะเป็น คอนเสิร์ตสัญจรไผ่คอฟฟี่นะครับไปทางรังสิต นะครับไปหาเฮียสุดใจอยู่ทางรังสิตนะครับผู้ใด ว่างจากการจากงานก็ไปพ้อกันเด้อนะครับในช่วงยามมื้อแลงนะครับช่วงตอนเย็นๆ คุณยายสวัสดีครับ คุณจันดีบอกว่าสวัสดีครับน้องไผ่สวัสดีครับคุณสมศรีบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับทักทายพี่เพลินด้วยนะครับออมแอมเขื่อนแก้วนะครับ อย่างนี้ เจดะเจดะเพิ่นว่านะครับทักทายเด้อนะครับ คุณจินจุธา คุณสุดใจ ผู้ใดได้ชิมกาแฟไผ่คอฟฟี่แล้วยกมือสูงๆแน่กินแล้วเป็นยังไงนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้างกินแล้วรู้สึกดีไหมผมกินทุกมื้อนะครับก่อนออกไปทำงานก็ทานกาแฟไผ่คอฟฟี่ทุกวัน นะครับต่อไปก็จะมีการไลฟ์สดในเรื่องราวของกาแฟไผ่คอฟฟี่ นะครับอาทิตย์ละครั้ง นะครับหลังจากถ่ายละครมานะครับวันหยุดก็อาจจะมีการไลฟ์สดนะครับแล้วก็เอาเรื่องราวของกาแฟไผ่คอฟฟี่มาฝากพี่น้องเฮาแล้วก็ แจ้งข่าวดีพี่น้องนะครับก็สิมีหนังโฆษณาไผ่คอฟฟี่ นะครับอีกบ่โดนนะครับตอนนี้ก็ให้ทั้งน้องๆเพิ่นเขียนเส้นเรื่องอยู่นะครับก็จะมีโอกาสได้ทำเป็นหนังสั้นประมาณ5นาที เอามาฝากพี่น้องเฮา นะครับเป็นรูปแบบของหนังสั้นอาจจะบ่แม่นโฆษณานะครับเป็นหนังสั้นที่มีความ เป็นไทบ้านเป็นบ้านเฮา นะครับแล้วก็เรื่องราวของกาแฟไผ่คอฟฟี่มีดีจังได นะครับ สวัสดีครับน้องแหวนนะครับสวัสดีครับน้องอ้อมนะครับ โอ้เสียงเพลงพี่ไผ่ทำให้หนูมีแรงใจ พี่น้องเฮาก็เฮ็ดให้ไผ่มีแรงใจคือกัน นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะมีเพลงใหม่นะครับเพลงใหม่ของไผ่พงศธรทั้งหมด5เพลง นะครับในโปรเจกต์ปีนี้ นะครับในเรื่องราวของบทเพลงดีๆตอนนี้ก็กำลังทยอยเข้าห้องอัด นะครับอีกบ่โดนก็สิได้ฟังกันแล้วก็ได้ชมทั้งมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับแต่ว่าอีกบ่โดนก็สิได้เบิ่ง หนังนะครับลงทั้งเพจหรือว่า Facebook ให้พี่น้องเขาเบิ่งกันก็คือหนังสั้นของไผ่คอฟฟี่ นะครับกาแฟสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดที่ ได้ซิมแล้วถ้าดีก็บอกต่อในเด้อนะครับบอกต่อพี่น้องเขานำแน่นะครับว่าไผ่คอฟฟี่ดียังไงเป็นกาแฟสมุนไพร บ่ว่าสิเป็นเจียวกู้หลานเป็นกาแฟเกล็ดกาแฟแบบ ไม่คั่วนะครับเป็นกาแฟสด นะครับกาแฟสดมาจากอาราบิก้าประเทศบราซิล นะครับมีตังถังเช่ามีโสมนะครับมีเจียวกู้หลานนะครับเบต้ากูแคนมีลูทีน นะครับหลายๆอันนะครับมี ขิงกระชาย นะครับมีผงจากมะนาวโอ้หลายอย่างครับพี่น้องนะครับ39 in 1 มาฝากเพื่อคนหักสุขภาพ ทักทายกันยามมื้อแลงนะครับ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ นะครับ วันที่5ผู้ใดอยู่ไกลแถว รังสิต นะครับ เราก็ไปเจอกันเดี๋ยวผมสิลงสถานที่ให้พี่น้องเฮานะครับแฟนคลับแฟนเพลงเฮามื้อนั้นก็สิไปเรื่องราวของ เป็นคอนเสิร์ตของ ไผ่คอฟฟี่สัญจรครั้งแรกนะครับในรูปแบบของรถแห่แต่ว่าเต็มรูปแบบนะครับมีเวทีมีเครื่องเสียงมีจอโปรเจคเตอร์มีไฟ นะครับแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับมื้อนั้นก็จัดไปชุดใหญ่นะครับไปหาเฮียสุดใจสำหรับใครที่ไปทางรังสิตก็ อย่างใดกาแฟไผ่คอฟฟี่ก็เฮียสุดใจนะครับทั้งปทุมก็สิเป็นคุณแต่ทั้งระยองชลบุรีก็สิเป็น พี่สาวผมนะครับพี่มน นะครับแล้วก็ ทางบุรีรัมย์นะครับก็จะเป็นพี่สามารถนะครับเดี๋ยวเฮามื้ออื่นเฮาสิมาบอกสู่พี่น้องเฮาฟังว่ามีเบอร์โทรอีหยังจังไดแน่หรือใครที่สนใจอยากจะเป็น dealer เป็นตัวแทนจำหน่ายก็โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับ 0936354242 นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับมาปรึกษานะครับเราจะมีธุรกิจร่วมกันทักทายพี่น้องเฮาเด้อ นะครับวันนี้โอ้ยคือฮอดพี่น้องเฮานะครับทุกคน เพิ่งไปถ่ายละครมาครับ สวัสดีคุณปานิสราด้วยนะครับ คุณเกียงบอกครับสวัสดีครับต้องฮักให้สุดใจ เฮงๆปังๆด้วยจ้าขอบคุณหลายๆครับสวัสดีแม่โบลาด้วยนะครับขอให้ไปเฮงๆปังๆมาสั่นพันวาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีน้องไซลาครับน้องอาทร ทางสารคามส่งกำลังใจด้วยครับอ้ายมาสั่นขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคุณอุดมพร สวัสดีคุณชริน นะครับพิมพ์ดีด้วยนะครับสวัสดีคุณอรุณนะครับ สวัสดีคุณธัญลักษณ์นะครับทุกคน บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำพออายมี แฮง อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ จอบแนมเจ้านานจนย้ายมาเฮ็ดงานไกลๆ สวัสดีครับสวัสดีคุณ ลำปาวครับสวัสดีคุณน้ำผึ้งครับ สวัสดีคุณรัชนีนะครับมื้ออื่นสิมาลองเพลงสู่ฟัง นะครับหลายๆเป็นผลงานเพลงทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ นะครับมื้ออื่นสิมาลองเพลงสู่ฟังกับมานั่งเว้ามานั่งคุยกันเรื่องของกาแฟเรื่องของสุขภาพ คนรักสุขภาพนะครับมื้อนี้ผมมีกาแฟไพคอฟฟี่มาฝากพี่น้องเฮานะครับผมกินทุกเช้านะครับทุกเช้าหรือว่าก่อนที่จะทำงาน นะครับก็ไปกินทุกครั้งก่อนทำงานรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นนะครับทำให้เรารู้สึกว่า เรารู้สึกเราสดชื่นขึ้นมีความสุขขึ้น นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเขานี่ละซอยกัน นะครับซอยกันเด้อ นะครับซอยให้กาแฟไพคอฟฟี่เนี่ยได้เป็น อีกส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพพี่น้องเขานำแน่ นะครับกาแฟไผ่คอฟฟี่นะครับกาแฟสมุนไพรกาแฟเพื่อสุขภาพ โอ้ยคึดฮอดพี่น้องเฮา นะครับในช่วงนี้ก็พี่น้องเดินทางก็ให้ดูแลสุขภาพแหน่ก็แล้วกัน นะครับได้หยังกินแลงครับพี่น้องทักทายส่งเขามาบอกแน่มื้อนี้ผมได้กิน หมกปลาซิว นะครับแม่บ้านอยู่กองละครเพิ่นห่อหมกปลาซิวมาให้นะครับขอบคุณพี่ขวัญนะครับ ห่อหมกปลาซิวมาให้พร้อมกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆนะครับเอากลับบ้าน บ่ได้กินโดนแล้วครับ ผู้ใดได้หยังกินแลงแน่ทักทายมาแน่นะครับมีหยังกินแลงแน่เนาะนะครับได้เห็นหยังกินแลงแน่ นะครับ อีกไม่นานได้ดูหนังโฆษณาไผ่คอฟฟี่แน่นอนนะครับอีกบ่โดน นะครับมื้อนี้บ่ได้นัดบ่ได้กล่าวบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวพี่น้องเฮาเลยว่าสิไลฟ์สดนะครับพอดีกลับมาแล้วนั่งอยู่เหงาๆก็เลยว่าเอ๊ะทักทายพี่น้องเฮายามแลงเหมือนกัน นะครับสวัสดีคุณบรรจงนะครับคุณอบเชยคุณวชิราพร นะครับคุณหนิงนะครับคุณครูแอนบอกครับคุณแอนนี่นะครับคุณทองศรีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทักทายทุกหม่องทุกวัน บ่มีหยังมาฝากครับพี่น้องวันนี้มีแต่กำลังใจล้วนๆเลยนะครับคุณวงเดือนสวัสดีครับคุณโบเมษาสวัสดีครับผมทักทายพี่น้องเฮาดูแลสุขภาพในกันละกันขอบคุณ การไลค์นะครับทั้งหัวใจอย่างต่างๆที่พี่น้องส่งเข้ามาให้นะครับอีกบ่โดนครับเพลงใหม่นะครับแล้วก็ส่งข่าวพี่น้องนำแน่นะครับไทดอนมิวสิก นะครับจ่าสิงห์ชัยเพลงบ่ยาก นะครับ บ่ยากหากเจ้าสิจากหรือสิหนี อ้ายบ่ได้ เฝ้าไล่เด้อคำแพง บ่ยาก เพลงบ่ยากครับเฮ็ดมิวสิกวิดีโอเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตัดต่อแล้วก็ทำ CG อยู่นะครับฝากพี่น้องในเด้อนะครับหลานชาย นะครับบ่ยาก ทางไทดอนมิวสิก GMM Grammy นะครับประมาณวันที่ น่าจะวันถ้าผมจำไม่ผิดนะสิเป็นวันที่10และวันที่18นะครับอีก5วันนับจากนี้น่าจะมีเรื่องราวของการยิง teaser นะครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแล้วแล้วก็ สิมีเพลงเป็นมิวสิกวิดีโอนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องเขานะครับจ่าสิงห์ชัย นะครับฝากไปในเด้อแล้วก็โฆษณาไผ่คอฟฟี่ตอนนี้ก็กำลังเขียนเส้นเรื่อง นะครับเฮ็ดเป็นหนังสั้นๆออกมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันแล้วก็ต่อไปอาจจะมีการไลฟ์สดเป็นคอนเสิร์ตของ ไผ่คอฟฟี่ นะครับให้พี่น้องในรูปแบบของการคอนเสิร์ต นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ คุยงานกันอยู่ นะครับอีกบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อถ้าละครจบแล้วก็สิมีการไลฟ์สดบ่อยขึ้นรับรองว่า ไผ่พงศธรสิมาทักทายพี่น้องเฮาแน่นอนนะครับตลอด นะครับในการไลฟ์สดเยอะขึ้นมาคุยกันเยอะขึ้น นะครับลูกทุ่งเต็มร้อยสวัสดีครับ คุณ สว่าง อย่างนะครับเนี่ยคุณพรทิพย์นะครับคิดฮอดเดอร์นะครับคุณละอองคำคุณหอมไกลคุณนิสาคุณวิไลคุณอุบล นะครับคุณเกศรคุณอริสราเมื่อนี้มาคุยกันก่อนเมื่ออื่นยังฟังเพลง นะครับรับรองว่าร้องให้ฟังเป็นชั่วโมงแน่นอนครับ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นเรามาเจอกัน ไลฟ์สดคุยกันไปนำฝากสุขภาพไผ่คอฟฟี่ไปนำร้องเพลงไปด้วย นะครับ เก็บคำว่าคิดฮอ หยอดกระปุกหัวใจ สะสมไว้ หลายคนบอกว่าคือร้องบ่จบภาษานานะครับมื้ออื่นยังมาฟัง มื้ออื่นสิร้องเพลงสู่ฟังนะครับร้องเพลงให้ฟังนะครับ ผู้ใดได้หยังกินแรงแน่ทักทายแน่ตัวจริงไผ่น่ารักมากเจอที่วัดไร่ขิงขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ ขอพี่น้องเฮาดูแลสุขภาพ นะครับดูแลสุขภาพช่วงนี้ก็หักกันแพงกันดูแลสุขภาพเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ นะครับวันนี้มาบอกว่าจ่าสิเว้าบ่หลายผมบ่ฮู้ว่าผมสิเว้าอีหยังแต่ว่าผมฮู้แต่ว่าผมคิดฮอดพี่น้องเฮา นะครับคิดฮอดหลังจากถ่ายละครแล้วก็เลยบรรยากาศมันเหงาๆทักทายพี่น้องเฮากันนะว่าซั่น นะครับคิดฮอดพี่น้องอีหลีครับอยากไปคอนเสิร์ตที่นั่นที่นี่ อยากไปพ้อพี่น้องเฮาคือเก่าแต่ว่าก็ไปบ่ได้แต่ว่าสัญญาครับ ว่าเราจะมา ทำการไลฟ์สดแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตแบบรถแห่ นะครับประจำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ด้วยความคิดฮอดพี่น้องเฮานี่สิไลฟ์ประจำเลย นะครับต่อไปหลังจากถ่ายละครจบแล้วนี่อีกบ่โดนครับผมถ่ายละครนะสิประมาณ กุมภาน่าจะ on air นะครับทายาทพันข้าวเหนียวนะครับพร้อมกับ ในเรื่องราวของพี่สาวก็คือพี่ต่ายอรทัยนะครับเล่นคู่กันผมรับบทเป็นตำรวจ นะครับแต่ว่าโดนพักราชการ แล้วก็พี่ต่ายเล่นเป็นนักมวยเก่า นะครับพี่น้องต้องติดตามว่าเราจะมาเจอกันยังไงแล้วก็สู้กันแบบไหนต่อสู้เนี่ยรับรองว่าละครเรื่องนี้แตกต่างแน่นอนครับ มีแต่บู่อย่างเดียวพี่น้อง นะครับสู้อย่างเดียวยิ่งอย่างเดียวนั่นเถอะนะครับผู้ใดที่ ให้เกียรติติดตามก็ขอบคุณหลายๆนะครับบู่อย่างเดียวนะครับหลบอย่างเดียวนั่นเถอะ สวัสดีค่ะคุณสุดารัตน์สวัสดีครับพี่น้อยครับสวัสดีครับ อีหลีเดอร์รอฟังรอฟังครับรอฟังและรอชมได้เลยมื้ออื่นนะครับ6 โมงแลงสิมาร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้มาทักทายมาคุยนำกันซะก่อน นะครับผู้ใดอยากสั่งกาแฟไพคอฟฟี่นะครับตอนนี้โปรดีๆเด้อพี่น้องนะครับ4 แถม 1 ในราคาพิเศษพิเศษพิเศษสำหรับเพื่อนพิเศษของไผ่พงศธร นะครับแล้วก็สิไลฟ์สดคุยกับพี่น้องเฮา1 ชั่วโมงเต็มครับพรุ่งนี้ ผู้ใดสั่งกาแฟเข้ามาเนี่ย มีลายเซ็นผมแถมเข้าไปแน่ๆในพ่อแล้วที่สำคัญก็จะมีเสื้อ นะครับมีเสื้อมีแก้วไผ่คอฟฟี่แล้วก็ผมอยากสิบอกพี่น้องว่าทุกห่อทุกซองที่ผมขาย1 บาทนะครับพี่น้องได้ร่วมบุญกับไผ่พงศธรแน่นอนนะครับได้ทำบุญร่วมกันผมจะหักออกห่อละ1 บาท นะครับเอาไปทำบุญ นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ลงไปแล้วล่ะครับน่าจะเป็นการร่วมบุญกับการสร้างกำแพง นะครับทุกห่อของไผ่พงศธรที่เป็นไผ่คอฟฟี่นะครับทุกห่อ นะครับไผ่คอฟฟี่จะนำเงิน1 บาทออกจาก1ห่อ นะครับไปร่วมสร้างกำแพงที่วัดศรีคอนฉาย นะครับคือบ้านเกิดของผมนี่แหละไผ่พงศธร นะครับทุก1ห่อ1 บาทของพี่น้องนะครับสุขภาพดีแล้วยังได้ร่วมทำบุญนำกันพร้อม นะครับสวัสดีคุณพี่มนต์ศรีนะครับคุณ มะลิ คุณ อย่างนี้ครับคุณสำราญบ่ครับ คุณ อย่างน้อยนี่เนาะคุณอ้อยคุณโจนะครับคุณสายรุ้ง คุณวิไลคุณสุภาสินี ยาเจโต้ นะครับคุณจำแรงนะครับคุณลำดวนคุณวรรณิภานะครับคุณชนาภา คุณสุพัฒน์ทักทายนะครับโอ้เป็นในรูปหัวใจน้ำพร้อม ฝันดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อนะครับบ่ได้สวดมนต์นำกันโดนแล้วเนาะผู้ใดที่ก่อนนอนวันนี้ก็อย่าลืมนะครับสวดมนต์ นั่งสมาธิน้ำแน่จักหน่อยนะครับเผื่อว่าอะไรดีๆในชีวิตของเรามัน จะดีขึ้น หรือว่าอธิษฐานจิตว่าให้โควิดเซาไวๆผมก็อธิษฐานทุกมื้อครับผมอยากไปร้องเพลงอยากไปหาพี่น้องอยากไปจังหวัดนั่นอยากไปจังหวัดนี่ บ่อยากใส่แมสไหมครับมีความรู้สึกกันบ่ว่าเราไม่อยากใส่แมส การใส่แมสเราคุยกันมันบ่ได้เห็นถึงอรรถรสของการแบบ จักเพิ่นยิ้มหรือเพิ่นบ่ยิ้มได้จังได๋จังซี่นะครับ รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสำหรับการคุยกันนะครับผมเป็นคนที่บ่มักใส่แมสใส่แล้วหายใจไม่ค่อยออกนะครับตอนนี้อยู่ยโสหรือกรุงเทพครับอยู่กรุงเทพครับ อยู่กรุงเทพครับตอนนี้อยู่กรุงเทพเพิ่งถ่ายละครกลับมาครับก็เลยทักทายพี่น้อง อ้ายเก่งกระดอแนวซั่นนะ อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกระดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายยินดี บ่ได้มีอาการฟูมฟาย ที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นปวงปวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหว อ้ายเก่ง กระดอ ขอบคุณครับ สวัสดีคุณสมจิตครับ คุณอมรพรคุณพุ่มรินนะครับคุณพี่พเยา นะครับคุณวรบัวสะนะครับคุณบุญมีคุณอุดมพร นะครับแล้วก็คุณกนกวรรณ คุณอ้อยคุณมินิคูเปอร์โอ้คือซื้อมันนักแต่คุณฮิเมโกะ ภูรพัฒน์บอกครับพรพัฒน์เป็นว่า คุณนวลอนงนะครับคุณนิตยา คุณสมบูรณ์โอ้ขอบคุณพี่น้องเฮา ไม่กำลังใจทั้งเบิด 2,646 คนมื้ออื่น เข้ามากันเยอะๆนะครับมาฟังเพลงกัน 6 โมงแลงเด้อ 6 โมงเย็นเราจะมาร้องเพลงด้วยกัน มื้ออื่นผมสิร้องเพลงสู่พี่น้องเฮาฟังเป็นเพลงเก่าๆเพลงใหม่ๆพี่น้องขอมาเลยครับอันไหนเพลงไหนที่ร้องไม่ได้ผมก็สิเปิดเนื้อ เบิ่งร้องสู่พี่น้องเฮาฟังมาทวนว่าเพลงเก่าๆของไผ่พงศธรมีเพลงอย่างแน่ พรุ่งนี้มาเจอกัน เครื่องเสียงอาจสิบ่ได้เต็ม 100% แต่ว่าใจนี่เต็มร้อยแท้เอาสุขภาพมาบอกมาส่งมากล่าวพี่น้องเฮามื้ออื่นมาเล่าเรื่องราวของกาแฟ มาเอาสุขภาพมาฝากพี่น้องเฮาเอาไผ่คอฟฟี่มาฝากพี่น้องเฮา นะครับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออยากเป็น dealer นะครับอยากมีธุรกิจร่วมกันก็ 0936354242 โทรมาเลยครับ ฉีดยาครบ3แล้วบอกค่ะฉีดยาครบ3เข็มแล้วหรอบอกค่ะ ฉีดแล้วครับ ฉีดเรียบร้อยแล้วครับเข็ม3เป็น เรียบร้อยแล้วเป็นโมเดอร์นาเรียบร้อยแล้วนะครับ3เข็ม ก็คิดว่าอาจจะ boost เข็ม4ไปเข็ม5บ่นะครับก็บ่ฮู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นต่อไปแต่ว่าตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเอง สวดมนต์ตามคุณค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ อย่าลืมนะครับการสวดมนต์ มันทำให้จิตใจเรารู้สึกว่ามันมีพลัง ทำให้เรามีความสุขคิดดีพูดดีทำดีนะครับถ้าคิดดีแล้วเว้าก็ดีนำทำก็สิดีตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเฮานะครับสวดมนต์นะครับสวดมนต์เป็นนิดนั่งสมาธิไม่ต้องไปคุมตัวเองมาก นะครับนั่งไปสบายๆทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันคืออนิจจัง นะครับไม่มีใครสามารถอยู่แบบยั่งยืนได้เพราะฉะนั้นแล้วเราให้เข้าใจเลยว่า ความเครียดความโกรธความอย่างต่างๆมันเกิดขึ้นได้แต่มันจะเบาลง นะครับมันจะเบาลงผมไม่ได้บอกว่ามันจะหายไปเลยเราไม่ใช่ พระอริยสงฆ์เราไม่ใช่พระอรหันต์ที่สามารถทำได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มต้นทำ เพิ่นก็เริ่มต้นจากเฮานี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าบุญไผบุญมั่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าพี่น้องเฮาก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิทุกมื้อเจ้าโอ้ยสาธุสาธุนำอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ พี่น้องเฮานั่งสมาธิทุกมื้อ มันสิเป็นผลดีนะครับคำอธิษฐานผมบ่ฮู้ว่า ถือศีลห้าพร้อมครับโอ้นี่เยี่ยมเลย นะครับเยี่ยมมากๆผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็เริ่มเฮ็ดได้พี่น้องเด้อแต่ถ้าเกิดว่าใครยังทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจ ทุกอย่างมีการเริ่มต้นเสมอ นะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก นะครับขอให้เราเป็นคนดีก็พอบางทีเฮาบ่ได้ถือศีลครบห้าข้อ ก็บ่เป็นหยังนะครับคิดดีพูดดีทำดี แค่นี้ก็พอแล้วครับแค่นี้ก็พอแล้วบางคนก็ทำงานหนักนะครับทำงานหนักจนลืมไปว่าเราต้องดูแลสิ่งเหล่านี้บ้าง นะครับดูแลสิ่งเหล่านี้นั่นแน่นะครับสว่างใจวงสวัสดีครับคุณมัชลีพี่น้อย นะครับคุณอัญชรีคุณพันนี่คุณอุสา นะครับทักทายทุกคนเมื่อนี้สิมาบอกสำนีแหละครับด้วยความขึ้นหอดซื่อๆก็เลยมาทักทายพี่น้องเฮาพรุ่งนี้เวลา1 ทุ่มเวลา 6 โมงเย็น จนไปถึงเวลา1 ทุ่มเราจะมาร้องเพลงด้วยกัน มีกาแฟไผ่คอฟฟี่มาฝาก นะครับอีกบ่โดนผมก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูๆนะครับสัญญาว่าจะมาทำทุกอาทิตย์ ทำทุกอาทิตย์แน่นอน นะครับเป็นเรื่องของกาแฟ นะครับแล้วก็วันที่5นี้นะครับผมสิไป ไผ่คอฟฟี่สัญจรครั้งแรกที่ รังสิต นะครับ ไปทั้งเฮียสุดใจ นะครับ ในดีลเลอร์ตัวแทนจำหน่าย นะครับ ของเฮาผู้ใดไปพุ่นก็ไปพ้อกัน นะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับ ไปเต็มรูปแบบของไผ่พงศธรมีจ่าสิงห์ชัยไปนำเลยครับมื้อนั้น นะครับ เพลงบักฮู้ขี่ นะครับ แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดก็จะเป็นเพลงบ่ยากนะครับ แล้วก็สิมีหมอลำซิ่ง นะครับ แบบรูปแบบของวาไรตี้เอาไปฝากพี่น้องเฮาวันที่ 5 เดือนนี้นะครับ เจอกัน แล้วก็ ไผ่คอฟฟี่ก็สิสัญจรไปหาพี่น้องเฮาหลายๆจังหวัดนะครับ หรือถ้าไปไม่ได้ก็คงเป็นการไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าวันที่ 5 นี้ แบบเต็มรูปแบบนะครับ ทั้งเวทีและเครื่องเสียง บ่ได้มีแค่รถครับ จอโปรเจคเตอร์ มีไฟ มีรถจอด มีเวที นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงแบบเต็มรูปแบบเลยพี่น้อง วันที่ 5 ไปพ้อกันเด้อนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆ มื้อนี้ฮัก คึดฮอด คึดถึง จักสิเว้าคำใดดีครับ คึดฮอดอีหลี คึดฮอดพี่น้องแฟนเพลงเฮา คึดฮอดอีหลี นะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะได้เจอกัน ขอบคุณทั้ง 2,000 กว่าคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับ มื้อนี้ผมบ่มีหยังเว้า แต่มื้ออื่นผมสิมาร้องเพลงสู่พี่น้องเฮาฟัง วันนี้ ฝันดีนะครับ เอาหัวใจหน่อยๆไปเด้อ หัวใจอาจจะเล็กครับ แต่ความรัก ในนี้อัดเต็มครับ บ๊ายบายเด้อ นะครับ ทักทายนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ 6 โมงเย็นนะครับ เตรียมเพลงให้พร้อม ตั้งแต่ชุดแรกจนฮอดชุดปัจจุบัน เดี๋ยวสิร้องสู่ฟังนะครับ สู่ฟัง สู่ฟังว่าซั่นว่า สู่ฟังหลายๆผลงานเพลง พรุ่งนี้เจอกัน 6 โมงเย็นนะครับ จนถึง 1 ทุ่มนะครับ เรามีนัดกันนะครับ บ๊ายบายเด้อ คึดฮอดเด้อ ฮักเด้อ บ๊ายบายครับ โอ้ย แฮงเบิ่งแฮงคึดฮอด แฮงอ่านแฮงคึดฮอด ขอบคุณนะครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ เจอกัน 6 โมงเย็นพรุ่งนี้จนถึง 1 ทุ่มนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ